น้องเนี่ยจะไปตั้งบริษัทที่ดูแลตัวเองนะครับแล้วเรามีงานอะไรเนี่ยก็ติดต่อน้องผ่านบริษัทไม่ได้มีครับเพราะว่าเนี่ยเมื่อเช้ายังมีคุยกับน้องอยู่เลยว่าการรับงานให้น้องอีเวนต์มีติดต่อเข้ามาก็คุยกับน้องรวมไปถึงงานโปรเจกต์ข้างหน้าเนี่ยอนาคตอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกอุ้ยพี่เชนดูให้หน่อยถ้า พี่เชนไม่รบกวนพี่เชนว่าพี่เชนดูให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่าโอเคเดี๋ยวดูให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างฟรีนกับเบ็คกี้กับค่ายค่ะยังไงครับพี่เชน
ครับก็คือก่อนหน้าเนี่ยครับช่วงที่ใกล้จะหมดสัญญาเนาะก็มีการพูดคุยกันว่าเอ้ยเราจะทำงานต่อกันยังไงดีอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงวิธีการทำงานที่แบบลงตัวกันอย่างดีที่สุดนะครับว่าเอ้ยว่าจะยังไงกันดีอะไรเงี้ย ก็น้องอยากที่จะมีสิทธิ์แบบรับงานเองแบบเลือกคัดงานเองในในในเวที่แบบ น้องอยากจะที่จะทำอะไรเงี้ยทางเราก็เน้นในเรื่องของการผลิตซีรีส์ซะเป็นหลักอย่างเงี้ยครับเราอยากที่จะทุ่มเทให้กับการผลิตซีรีส์นะครับก็เลยได้ความกันว่าเอ้ยน้องเดี๋ยวน้องเนี่ยจะไปตั้งเขาเรียกอะไรฮะ บริษัทที่ดูแลตัวเองนะครับแล้วเรามีงานอะไรเนี่ยก็ติดต่อน้องผ่านบริษัทครับผมประมาณนี้
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันในเรื่องของสัญญา
ใช่ครับมีการพูดคุยกันแล้วว่าว่าเอ้ยเราจะดูดูแลกันยังไงหรือจะรับงานกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้มีการเรียกน้องมาเซ็นสัญญาต่อไหมพี่เจนถามจริงๆ
อ่า ไม่ได้เรียกร้องว่าเป็นการเซ็นสัญญาเพราะว่าพอใกล้จะหมดสัญญาก็มีการพูดคุยกันครับว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอหมดสัญญาแล้วเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันกันยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันกลายมันกลายเป็นหลายคนกังวลเรื่องเกี่ยวกับ
ประมาณนี้
relationship ของระหว่างเบคฟรีนเบคแล้วก็ค่ายค่ายเดิม มันมันมีปัญหาไหม
อ่า ไม่ได้มีครับเพราะว่าเนี่ยเมื่อเช้ายังมีคุยกับน้องอยู่เลยว่าการรับงานให้น้องอีเวนต์มีติดต่อเข้ามาก็คุยกับน้องรวมไปถึงงานโปรเจกต์ข้างหน้าเนี่ยอนาคตอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกอุ้ยพี่เชนดูให้หน่อยถ้า พี่เชนไม่รบกวนพี่เชนว่าพี่เชนดูให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่าโอเคเดี๋ยวดูให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันจบกันด้วยดีไหมครับเพราะว่าพอเราลงเสร็จหนึ่งชั่วโมงผ่านไปน้องก็ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาทันทีเลย
อ่าเรียกว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้อยู่แล้วครับซึ่งเราก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าก็จะมีการอ่าเราก็ประกาศยุติสัญญาพี่ฟรีนก็ประกาศบริษัทของพี่ฟรีนแล้วที่ต่อมาก็เป็นบริษัทของเบคกี้อย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการที่ถูกพูดคุยกันไว้อยู่แล้วครับผม
เออ ใช่ เออ
อ่า สักพักหนึ่งแล้วครับ
อย่างหลายคนมองว่าการที่ไม่มีฟรีนเบคมันมีผลกระทบต่อค่ายหรือมันมียังไงกับค่ายไหมครับที่การ
ต้องเรียกว่าเราก็ยังทำงานร่วมกับน้องอยู่ปกติครับเพียงแค่ว่าน้องมีบริษัทของตัวเอง
อืม
ซึ่งการทำงานของ ไอดอล แฟคทอรี อะครับก่อนหน้านี้เราจะดูแลศิลปินด้วยการที่มีผู้จัดการแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มอย่างเงี้ยครับเวลามีงานติดต่ออะไรก็ติดต่อผ่านผู้จัดการน้องใช่ไหมฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันแต่ตอนนี้ก็เป็นจากผู้จัดการน้องเป็นบริษัท ที่น้องดูแลอย่างเงี้ยครับ
อืมขอโทษทีนะครับพี่เจ
อย่างความตั้งใจ ความตั้งใจที่น้องอยากจะทำแบบว่าได้แบบว่า
อ่าไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่เราไม่ไม่สามารถให้ได้ครับแต่เพียงแค่น้องมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากที่จะ เลือกรับงานเองมีสิทธิพิจารณารับงานเองอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
ต่อไปเราจะยากขึ้นไหมในการทำงานพี่เชนเพราะว่าน้องพิจารณารับงานเองถ้าเกิดว่ามีงานที่ค่ายจะต้องประสานให้ทำแต่แต่น้องยังไม่สะดวกอะไรหรือว่าอะไร
อ่าเราคิดว่า เรียกว่าเป็นมีมาตรฐานเดียวกันดีกว่าครับในการเลือกรับงานเพราะอะไรบางส่วนบางอย่างครับที่เราคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยไม่เหมาะกับน้องเราก็จะแค่ยังไม่ตอบรับอะครับแค่เราก็ก็ไป recheck กับน้องก่อนว่าเออพี่คิดแบบนี้นะหนูคิดเหมือนกันไหมถ้าคิดเหมือนกันถ้าคิดเหมือนกันว่าไม่ใช่เราก็อ่ะปฏิเสธในการรับงานแต่ถ้ามันใช่ว่าเอ้ยเราคิดว่าสิ่งเนี้ยน้องน่าจะรับได้ก็แค่เช็คคิวกับทางน้องซึ่งปกติแล้วการที่น้องยังอยู่ในค่ายเราก็มีการเช็คคิวกับน้องอยู่เป็นประจำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะหลายคนตกใจกับข่าวเพราะว่าถ้าเทียบก็คือไอเดียแฟลตกับน้องก็คือน้องเหมือนเป็นเสาของค่ายเราด้วย
ก็อ่าเสาหลัก
ตรงนี้มันรู้สึกไงกับข่าวช็อกขนาดนี้
ครับ นี่นี่มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องช็อกครับเพราะว่าเรายังทำงานด้วยกันอยู่อีกเงี้ยครับถ้าแบบเอ้ยถ้าจบเราแยกย้ายกันแล้วไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วอันนี้คิดว่าเป็นน่ากังวลและน่าตกใจใช่ครับ
อ่ะแล้วซีรีส์ปลายปีของน้องคู่กันจะมีไหมครับ
ยังตอนนี้ก็ยังถ่ายทำ Four Element อยู่นะครับผมซึ่งดินน้ำลมไฟเนี่ยก็เปิดกล่องพร้อมกันสลับก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนคิวกันตามคิวนักแสดงต่างๆเนี่ยครับอ่ะช่วงนี้ฟรีนเบ็คไปฝรั่งเศสใช่ไหมครับอ่ะก็ ก็ขอคิวอิงฟ้าชาลอตมาถ่ายเรื่องน้ำก่อนอะไรเงี้ยมีการเรื่องดินมาถ่ายอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ปิดกล้องหรือคิวน้อยลงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการถ่ายเรื่องไฟที่เป็นเรื่องสุดท้ายตามเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือมันต้อง
อย่างโปรเจกต์ โปรเจกต์ที่เหลือก็คือดำเนินการได้ตามปกติ
นี่คือ
ใช่ครับเดี๋ยวแค่เดี๋ยวรอจบโปรเจกต์เนี้ยเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยน้องค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากครับอย่างพี่ฟรีนเนี่ยต้องแบบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมยิงปืนออกทะเลอะไรเงี้ยครับเยอะมากๆก็เลยอยากให้น้องมาโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจบโปรเจกต์เนี้ยก็จะมีการพูดกันอีกทีนึงว่าโปรเจกต์ต่อๆไปเราจะยังไงกันจะ
เห็นว่าปลายปีก็จะมีซีรีส์คู่ที่แยกที่เป็นของเขาเองด้วย
ใช่ครับแต่ตอนเนี้ย
อันนี้มันต้องยุบไหมไอ้ต้องเบรกไว้ก่อนไหมหรือว่าจะต้องหาคนมาแทน
ยังยังยังอยู่ไหม
อ๋อคือตอนเนี้ยครับอ่ามันคือการ postpone ไปก่อนนะครับไม่มันไม่เกี่ยวกับการยุติสัญญาหรือการหมดสัญญาเนี่ยฮะแต่มันคือการที่ตั้งแต่แรกแล้วอะฮะว่าถ้าตามกำหนดการเดิมเนี่ยมันต้องออกกล้องไปตั้งนานแล้วนะฮะแต่เพียงแค่ว่า เราอยากโฟกัสกับ Four Element ที่เป็นแบบเมกะโปรเจกต์ก่อนนะครับ ไม่ได้มีปัญหาครับ
แต่
ใช่ครับ
ใจหายไหมพอน้องที่เรา ปลุกปั้นกันมา
เออฟูมฟักกันมาหลายปีที่อยู่ด้วยกับ
ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่คำว่าใจหายใช้คำว่าดีใจกับน้องดีกว่าครับ ดีใจกับน้องที่เอ้ยเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับน้องจะได้ออกไปเติบโตไปแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะหาประสบการณ์ใช้ชีวิตในในใน ในอีกแง่มุมอีกใน บทบาทหนึ่งครับผม
ต่อไปการรับทำงานคู่ของน้องจะยากขึ้นไหมพี่เชนเอาจริงถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ค่ายแล้วอะ
ใช่คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ครับเพราะปกติแล้วการทำงานร่วมกับฟรีนเบคอะเป็นอะไรที่เราเข้าใจน้องว่าสิ่งไหนที่ สิ่งไหนที่โอเคสิ่งไหนที่น้อง ชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ